ธุรกิจแพลตฟอร์มออนไลน์จากต่างประเทศกว่าร้อยราย ต้องนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มตามกฎหมายภาษี e-Service เพื่อสร้างความเป็นธรรมให้กับผู้ประกอบการในประเทศค่ะ แต่ว่าการดำเนินธุรกิจของแพลตฟอร์ม Temu ที่มีกลยุทธ์ธุรกิจแตกต่างไปจากแพลตฟอร์มอื่นทำให้อธิบดีกรมสรรพากรยอมรับว่าขณะนี้ทางกรมยังไม่สามารถจัดเก็บภาษีจากแพลตฟอร์มดังกล่าว เพราะไม่เข้าเงื่อนไขตามกฎหมายทั้งภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีนิติบุคคล เพราะว่า Temu ไม่มีสำนักงานในประเทศ และไม่มีผู้ประกอบการไทยบนแพลตฟอร์มค่ะ จึงทำได้เพียงการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้บริษัทรับทราบถึงแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการชำระภาษีในไทย
ขอบเขตในการเก็บภาษีมันก็ต้องเป็นขอบเขตในตามกฎหมายภาษีของประเทศไทยนะคะซึ่งต้องถ้าสมมติจะเก็บ corporate income tax หรืออะไรก็อยู่มี presence อยู่ในประเทศไทย ถ้าจะเก็บเก็บ วี เอ ที ก็คือว่ามันต้องมีการใช้บริการที่คนไทยไปใช้บริการในแพลตฟอร์มนี้คือพ่อค้าแม่ค้าไทย
อืมอืม อืม
ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีพ่อค้าแม่ค้าไทย
ยัง ยังไม่เข้าข่ายที่จะเก็บภาษีอ่า
อ่าใช่ค่ะเพราะอย่างเช่นนับสมมติมันก็ as if พี่ไปเที่ยวต่างประเทศไปซื้อของ
อืม
จากต่างประเทศเป็นของต่างประเทศผลิตในต่างประเทศไม่มีคนไทยเข้ามา involve เราก็ไม่สามารถไปเก็บ
อืม อืมก็ไม่เกี่ยวกับใคร อ่าเข้าไปเก็บ
สินค้าบนนั้นได้มันก็จะเป็นประเทศเขาอ่ะต้องเก็บ
อืมอืม
อธิบดีกรมสรรพากรยังกล่าวถึงปัญหาผู้ประกอบการรายย่อยนะครับที่ตอนนี้กังวลต่อภาระภาษีถ้าเข้าร่วมโครงการ Digital Wallet ครับยืนยันว่ากรมไม่จำเป็นจะต้องเชื่อมฐานข้อมูลกับระบบลงทะเบียนร้านค้าในโครงการเพื่อเรียกเก็บภาษีนะครับแต่สามารถติดตามตรวจสอบการเสียภาษีและดึงผู้ประกอบการเข้าระบบภาษีได้อยู่แล้วครับเพราะเป็นหน้าที่ตามกฎหมายของกรมสรรพากรครับ
นอกจากนี้กรมสรรพากรยังลงนามความตกลงกับทางกรมศุลกากร เพื่อเชื่อมข้อมูลใบเสร็จการนำเข้าสินค้า และวัตถุดิบจากต่างประเทศ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบ การสำแดงรายการและปริมาณสินค้าถูกต้องตรงกับการสำแดงภาษี หรือไม่นะคะ ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อการตรวจสอบใบกำกับภาษีปลอม และเป็นการดึงผู้ประกอบการบนแพลตฟอร์มเข้าสู่ระบบภาษีด้วยค่ะ